อ้าวถ้ามันขายได้สมมติมันขายได้ยี่สิบล้านสามสิบล้าน
ก็ต้องแบ่งสิฮะ
เธอก็ให้ฉันแล้วนะ
ให้ไปเลยเอาไปเลย จบ
อ่ะสมมติว่าขาย
ถ้ามันถ้าถ้าแบบในอนาคตขายได้ล้านกระปุก เจ็ดสิบเก้าบาทคูณเท่าไหร่คูณหนึ่งล้านกระปุกเท่าไหร่
ก็เจ็ดสิบเก้าล้าน
เจ็ดสิบเก้าล้านก็แบ่งไปเลย เอ้า
ให้เลยอะนะ
กับบอกกับบอกว่าแบ่งก็คือแบ่งกันสิเป็นตัวอย่างเนาะ สัญญากระดาษนะไม่น่ากลัวเท่ากับสัญญาในการพูดโทรศัพท์มือถือ ผ่าน TikTok คนดูหนึ่งหมื่น
ทำไมเปย์จังวะ
กว่า วันนี้เปย์ทั้งวันเปย์ทั้งวันครับ
ทำไมใส่เปย์จังวะ ทำไมถึงเปย์อ่ะ
เขาบอกว่าค่าดองหรือเปล่าวะนะเฮ้ยคุณถ้า
แล้วเราจะไม่ทะเลาะกันใช่ไหมถ้าเราทะเลาะกันอ่ะ ก็ยังจะให้อยู่ปะ
ไม่ใช่ ก็ต้องให้ตามกฎตามคำพูดทะเลาะไม่ทะเลาะเลิกคบไม่เลิกคบก็ต้องให้
เฮ้ย เฮ้ย
สมมติเธอเป็นอะไรไปคนอื่นเขาได้อีกได้แทนเหมือนเดิม
เอาแล้วถ้าแบบเธอ
เป็นอะไรไปกูงง
ถ้าสมมติเอาไปขายเมืองเมืองนอกส่งออกนู่นนี่นั่นน่ะก็ให้ด้วยเหรอ
อ่า ให้
เฮ้ย
ก็จะได้ก็จะได้บอกเต็มปากว่าทุกคนซื้อเนาะอ่าน้องเบสก็จะได้ด้วย
ไหนว่า ดี
feel แบบ พยานหนึ่งหมื่นคนตัวนี้ ผมให้ ไปเลยนะครับให้คือ
เราจะไม่ไปออกโหนกระแสด้วยกันนะ
ไม่ครับ แม่คุณแม่ก็นั่งฟังอยู่นี่
เออ
คุณแม่ก็นั่งฟังอยู่นี่เออ
เฮ้ยโคตรเท่ครับพี่พี่มันโคตรแมนพี่มันโคตรใจพี่มันโคตรหล่อใจพี่มันโคตรเท่และโคตรหล่อโคตรแมนเลยพี่แม่งโคตรจะเท่
แล้วตอนนี้คือโทรศัพท์ แล้ว เดี๋ยว แต่ว่าพี่ปวดแขนไหมครับพี่ปวดแขนไหมครับ
เอาจะได้โชว์ไง
พี่พี่อยู่ตอนนี้พี่อยู่เงี้ยเหมือนไม่เลยอ่ะไอไอไอโฟนนะฮะ
หนูหนูจะได้โชว์ไงครับว่าพี่ซื้อให้อ่ะครับพี่แม่งโคตรเท่พี่แม่ง
เออ
โคตรหล่อโคตรใจอ่ะแม่งโคตรแมนอ่ะ
เบ
อย่างเท่
ถ้าอนาคต มีก็คือเป็นยังกระสร้างก็ต้องได้แบ่งเฉพาะอันนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าเราขายได้หนึ่งล้านชิ้นเจ็ดสิบเก้าบาทคูณล้านชิ้นก็คือเจ็ดสิบเก้าล้านสองล้านชิ้นก็เป็นสองร้อยล้านถ้าเกิดสิบล้านชิ้นก็ เท่าไหร่
แล้วเธอก็แบ่งฉันแบบ
ก็ต้องแบ่งครับ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะบอส
อย่ามาโอ้ยอย่ามาเรียกบอดหลาย
ขอบคุณค่ะเพื่อน
เออโอ้
ขอบคุณมากค่ะ
ไหว้สวยไหว้ย่อ
วาย
ไหว้ทั้งวันนะครับวันนี้
นี่ ไอโฟน ด้วยอ่ะนี่เอาไปเลย
ไหว้ทั้งวันอ๋อเอาให้อยู่ดีมีแห้งได้หลายเด้ออะไรก็ให้สมหวังปรารถนาขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอให้เจ้าสมหวังในสิ่งที่เจ้าอยากได้เด้อ
ขอให้บอสเฮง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 คีนะ
เฮงเฮงตงอึงติง
เฮงเฮงขอให้บอสรวยเลย
เอาต่อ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 ดันดันให้มันได้ เร็ว
บอกมาว่าอีสานมันพูดยังไง
อ่าเอาได้ได้
ขอขอให้บอส
อ่า อ่า
รวย รวยรวย
เออรวยรวย
รวยรวยเด้อค่ะขอให้เฮงเฮง
อืม เดือค่ะ เอาก็ชาร์จอยู่ด้วยล่ะกษัตริย์เรียกกระบอกอีสานได้อยู่
ไม่ มันชัดแต่ว่ามันมันมันกระเด้งอะ
มันก็เดิม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เออให้ตั้งใจให้ขายซอย
ขอบคุณค่ะ
ขายซอยกันเด้อล่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวสิไลฟ์เดี๋ยวสิไลฟ์ขายบ่อยๆได้ค่ะบอสเดี๋ยวหนูสิไลฟ์ขายบ่อยๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขายซอย ขายซอยบอดเด้อ อืม อืม คันมือได้ร้อยล้านเจ้าก็ได้ไปแล้วเด้แต่น้ำข่อยสุบาทเด้ มันไปน้ำกันแล้วมันก็ต้องจังไดล่ะ บางคนอาจจะถามว่าอุ้ยเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าอันนี้คือชีวิตจริง
คือเป็นตาหักแท้ละ
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อุ้ยพอชัดชัดแล้วนี่
คือเป็นตาหักแท้ หักตาหักหลาย น่ารัก คือน่ารักแท้ล่ะ มื่อนี้คือน่ารักอะ
กี่น่ารักน่ารักกี่เปอร์เซ็นต์
หลายเปอร์เซ็นต์
ร้อยหนึ่ง
ร้อยร้อยล้าน
ร้อยหนึ่งไงจากเปอร์เซ็นต์
ให้เต็มร้อยเต็มร้อย
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ให้ให้เกินร้อย
ว้าว เกินร้อยเลยตี
แมน
อ่า
เดี๋ยวสิหัดบอกภาษาอีสานนำ
ที่ได้บอกซื้อมือได้บัตร
แมนเดี๋ยวสิบอกภาษาอีสานคักๆบอกหลายๆแล้วก็สิสิไลฟ์ขายฟินแห้ง
อืม ที่ได้บอกซื้อมือ เออ
สิไลฟ์ขายทุกมื้อ
คันเจ้าเจ้าจะได้มีเงินไป ซื้อคงซื้อของกันเจ้าไร่ขายหรือเจ้าบ่ไร่มันข่อยไร่ขายผู้เดียวข่อยกับแบ่งเจ้าคือเก่า
บอเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เจ้า
ซอยกัน
คันเจ้าบ่ขายข่อยก็ขายผู้เดียวแม่นเจ้านอนหลับอยู่เฮียนข่อยก็จะขายให้เจ้า
ดูดิ
มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าเบสต้องมานั่งไลฟ์ขายนะนางไม่ขายก็ไม่เป็นไรผมก็แบ่งให้อยู่แล้ว
คือไม่ว่าจะจะขายด้วยทางไหนแบบสมมุติว่าบิ๊กจะไปส่งออกที่นู่นที่นี่หรือว่าบิ๊กจะขายเองแต่ก็แบ่งให้เบสหมด
อ่ะหลังจากวัน หลังจากวันใช่หลังจากวันนี้ไม่ต้องไป หลังจากวันนี้ไปเธอจะจะนอนหลับทับสิทธิ์เธอจะไม่ถือสินค้าฉันแม้แต่ครั้งเดียวฉันก็แบ่งให้อยู่เหมือนเดิมเพราะเราได้พูดแล้วไงเราได้บอกแล้วไง
โอ้ แหมพูดขนาดนี้ก็ต้องถือละป่ะโอ้จะพูดออกสื่อขนาดนี้ก็ต้องถือละป่ะ
เอ้า
แหม
ร้านกับร้านกระปุกรออยู่เออฮึบ
ขอบคุณค่ะ
ให้ตั้งใจเด้อ
ได้ค่ะบอส สมแล้วที่เขาเรียกเธอว่าบอสเธอแม่งโคตรเท่
อืม
แม่งเท่ว่ะ
เราไม่เท่เราเป็นอย่างนี้แหละ
เท่จริง
เราเป็นว่าลองมาแก่ง งองแงงงองแงง
ใจแม่งโคตรเท่อะทำไมอะเพราะว่าฉันมาถ่ายให้ฟรีเหรอเธอก็เลยแบบ ให้ฉันคืนอย่างนี้หรอ
ก็บอกนะว่าไม่ต้อง
เธอมันก็จะเกินค่าตัวฉันไปเลยนะเว้ยถ้าอาสมมติขายได้เป็นสิบสิบสิบล้านยี่สิบล้านอะ
อ่า
ก็เกินค่าพรีเซนเตอร์นะเว้ย
ก็มันก็เกินอยู่ค่าเป็นเสื้อเขาก็สมมติว่าค่าเป็นเสื้อสิบล้านค่าตัวสมมติสิบล้านแต่ว่าขายได้ประมาณสองสามร้อยล้านก็แบ่งไปเลย
ดูดิ
ห้าสิบล้านหกสิบล้านก็มาไปตัว สิว่าอย่างเนาะก็บอกกันกันเป็นกันนี่ละแม่ก็เห็นด้วยน้ำยูแม่กับโอเค คุณแม่ก็
โคตรเท่อะ
คุณแม่ก็แบบ น่ารักใจดี
โคตรเท่เลย
บอกให้แกบอกกล้องแกก็ไม่มาแกเขินเนาะ
อืมไม่ค่อยออก โคตรเท่
อุ้ยทุ่มหนึ่งแล้ว
เท่ว่ะ จะตั้งใจขายยาดมละจะดมทุกวันเลยจะทำคลิป จะปักตะกร้าทำคลิปแล้วก็ปักตะกร้า
เราไลฟ์กันมากี่นาทีแล้วเนี่ยขอดูเวลาก่อน โอ้หนึ่งชั่วโมงแล้วเธอ
จะแบบว่าไลฟ์แล้วก็ปักตะกร้าแล้วก็จะแบบทำคลิปแล้วก็ลงปักตะกร้า
ลงไหนเด้อพี่ เจ้าบ่ลงกับบ่เป็นหยังข่อยก็สิขายผู้เดียวก็ได้
นี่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 
ข่อยก็จะขายผู้เดียวหาเงินให้เจ้าใส่ก็ได้
นี่นี่ นี่นี่นี่ตัดพอแล้วมาเวตัดพอมาเว
เอ้า ข่อยข่อยบ่ต้องการจะมานั่งไลฟ์สดให้ใครดอกอีหลีว่าแต่ว่าเจ้ามาไทยให้ข่อยเธอเรียกเนี่ยก็ดีใจแล้วเขาก็โอเคดีแล้ว
เออ เออหมดแล้ว
เจ้านอนอยู่ซื้อไปไปแสดงหนังเจ้าออกทีวีเจ้าปกติเงินก็จะเข้าเจ้าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
เออหมดแล้
เอ้าเขาบ่ได้ว่าตัวเนาะ
ว
เงินจะเข้าจะเข้าบัญชีเจ้าทุกวันทุกวันทุกวันโดยที่แบบ เจ้า เหงาเจ้าเลยงาน อืม
ไปช่วยกันดูด้วยนะคะถ้าหนูลง เนี่ยแต่ตอนนี้หมื่นคนน่ะกดตะกร้าก่อน เนี่ยแต่ตอนนี้หมื่นคนน่ะกดตะกร้าก่อนเนี่ยแต่ตอนนี้หมื่นคนน่ะกดตะกร้าก่อนเจ็ดสิบเก้าบาทหนูได้แล้วหมื่นชิ้น
อืม
เก้าหมื่น
<laughs> คูณแล้วคูณแล้วคูณแล้ว คูณแล้วนะคะ น้องเบสโดนเปย์ปะนะว่าปกติเขาก็โดนเปย์บ่อยแล้วมั้ง เท่าไหร่
ทุกคนเลยค่ะช่วยกันเร็วค่ะ ได้ค่าตัวมาถ่ายวันนี้แหละ
ข่อยสิหาเงินนั้น
ดูดิ
ให้เจ้านั่นได้ใส่
แล้วเคยโดนคนเปย์บ้างไหม
ไม่ค่อยมีส่วนมาก อ่ามีอยู่ก็มีมีบ้างเคยมีบ้างแต่ว่าไม่ตลอดเพราะสุดท้ายเราเป็นเป็นคนที่หางานมาเองโดยตลอดซื้อของเองตลอดถ้าเป็นของชิ้นใหญ่นะ
อืม
ถ้าเปย์ก็มีแต่แฟนคลับนะถ้าเกิดเป็นแบบ
เอาแฟนคลับไม่นับเป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องให้เออช่อเงิน
เป็นเรื่องปกติ คนธรรมดาเหรอคนธรรมดาก็
เอาแบบเพื่อนกันหรืออะไร
ไม่มีไม่มีหรอก
จริงเหรอ
บ่มี
ชอบอะไรเธอชอบอะไรบ้าง
หมายถึง
อยากรู้อยากรู้เฉย
อาทิเช่นอะไรอะชอบอะไรสมมติ
เสื้อผ้ากระเป๋า ชอบหมายถึงว่าในร่างกายชอบ
มันอยู่ที่คนให้ หมายความว่า บางคนให้อะไรก็ไม่ชอบก็ต้องบางคนให้
ร้องไห้
บางคนที่เราไม่ชอบให้อะไรเราก็ไม่ชอบถูกไหม เพราะฉันฉันเป็นคนที่ไม่มีอะไรพิเศษอยู่แล้วคือเพื่อนให้ยังก็ดีใจเขาให้อะไรก็ดีใจไหม
อ่า อ่า
ให้อันนี้กูก็ดีใจแล้วให้ไม่ได้คิดว่าต้องได้อยากได้อะไร นึกออกไหม
ไปฝึกร้องเพลงแป๊บนะเดี๋ยวจะไปไปร้องเพลงที่โตเกียวมิวสิก
ไม่งง อยากได้คือร้องเพลงภาพเบอร์ไหมเบอร์อยู่หรอ
ทำอะไรให้บิ๊กดีทุกคนไปร้องเพลงให้ไหม
ก็ไป
ที่ขอนแก่นสักวัน
ไปเปิดวงสิ โอ้แต่ว่าเขาถ่ายละครช่วงนี้มันยากมากๆใช่ไหม
เออ
ขยับไม่ได้เลยเดือนไหนหมดละครเนี่ยเดือนหน้าหมด
เอาแบบ ธันวา
เพื่อนเป็นนางเอกช่อง
ช่องวัน
ช่องวัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไงเดี๋ยวไปร้องเพลงให้เพลงหนึ่งเอาเพลงอะไรเร็ว
แต่งใหม่เลย
ๆร้องคู่กัน
อืมทำเพลงใหม่แล้ว
อ่ะ ไม่อันนั้นเธอก็ทำอีกอ่ะเอาแบบที่ฉันทำคืนให้สิ
เอาลอง
ที่แบบเธอให้ส่วนแบ่งยาดมมา
คุ้มมากสมัยเดียวกับร้องเพลงคุ้มสุดๆคุ้มมาก ประทับใจสุด
เอามันร้องยากนะเพลงอ่ะมันต้องฝึกนะ
ๆบิ๊กชอบทอง อีหยังกะไรว่าแต่เอามาให้ดีเบิร์ดนั่นแหละเบียร์เลย อะไรก็ดีหมดนั่นแหละ
จะให้อะไรเขาดีล่ะทุกคนเขาก็มีเยอะแยะ
ตอนนี้หายไปแล้ว ของช่างไงอยู่นี่
หนูในหัวหนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะซื้ออะไรให้บิ๊กดี
จะซื้อให้เพื่ออะไรอ่ะ
ก็ไม่ก็เธอให้ฉันแต่ฉันไม่ได้ให้เธอเลยอ่ะ
ก็ค่อยว่าอะไรในเวลาดีๆ ให้แต่ความจริงใจกลับขึ้นมาก็ดีแล้วบ่ต้องตัวบ่ต้องตรงบ่ต้องหลอกต้องอ่านบ่ต้องมาให้หยังดอก
จริงใจจริงใจอยู่แล้วค่ะ
เออก็ให้แต่ความจริงใจซึ่งกันและกันแค่นั้นล่ะอันอื่นก็บ่ได้ต้องการหยังดอก
จริงใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไอ้ ให้กำลังใจ
อ้าวเถียงดิเถียงดิ
เออไม่เถียงไม่เถียง
เออ
เชื่อเพราะสั่งให้ทำอะไรก็ทำพาทำแล้วก็ทำ
เออ
ถ้าคนอื่นก็อาจจะไม่ทำ
ก็ไม่ได้ทำยากนะแค่ถ่ายรูป
<laughs>
ก็ติดกล้องอะ
พี่น้องคนเนี่ยวันนี้ใส่คอนเขาเรียกว่าอะไรนะ
คอนแทคเลนส์
บิ๊กไอหรือเปล่า
คอนแทคเลนส์
คอนแทคเลนส์ที่เป็น
บิ๊กอายเขาไม่มีนานแล้วค่ะเขาเรียกคอนแทคเลนส์หมดแล้วตอนนี้
อ๋อ คอนแทคเลนส์ที่เป็นสีสีอ่ะใส่เพื่อถ่ายงานนะครับตามมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าทำไมบิ๊ก แต่งหน้าจัดกว่าน้องเบสก็ก็จัดกว่าอยู่จริงๆวันนี้
ถ่ายแบบด้วยกันเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าอยากรู้ว่าถ่ายแบบอะไรกดตะกร้าค่ะมีรูปเราอยู่
มาแล้วหรอ
นี่ขายของค่ะก็เมื่อกี้ไง
มาแล้วหรอ
ไปทริปต่างประเทศ
ไปไหนดี
เกาหลี
ไปทำไมเกาหลีทำไม
ก็ดูซีรีส์เกาหลีแล้วมันแบบ
ไปกี่ครั้งแล้วเกาหลี
สามสี่ครั้งสี่ห้าครั้งแล้วมั้ง
กับใครบ้าง
ญี่ปุ่นไหมไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นดีกว่า ญี่ปุ่นดีกว่าไปตอนหิมะตกด้วย
ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น เออปีใหม่ไหมล่ะ
ตอนไปฮอกไกโด
ปีใหม่ฮอกไกโด
ฉันว่างปีใหม่มีละ
ปีใหม่ฮอกไกโดดิวจบ อ่ะช่วยกันกดค่ะทุกคน ปีใหม่ฮอกไกโด
ฮอกไกโดจองตั๋วเลยไหมล่ะ
ได้นะเอาดิ
ไม่ถ้าเกิดไม่ได้จองมันมันจะไม่
ไม่ฉันไปได้เลยญี่ปุ่นอ่ะเพราะว่าฉันรู้จักเพื่อนพ่ออยู่ที่นู่น
ฉันกับ
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงเขาจะแบบพาฉันเที่ยวได้นู่นนี่นั่นดูแลได้
ฉัน โอ้ฉันก็ไปเนี่ยมันไม่ต้องมีใครฉันก็ไปเพราะฉันไปญี่ปุ่นฉันหลับตาไปก็ถูกเออ
โอเค ไม่ก็หมายถึงว่าถ้าฉันไปก่อนไปหลังฉันก็มีคนอยู่ที่นั่นอยู่แล้วไงฉันรอเธอได้
ขับรถเองด้วย แต่ฉันชอบแบบว่าขับรถเองแล้วไปเที่ยวแบบว่าเวลาบอกอีสานด้วยกันแน่
บอกอย่างค่ะหนูบอกไม่ค่อยถือขี้หนูบอกไม่ค่อยท่องอ่ะ
นั่นก็ท่องอยู่ตัวนี้มันค่ายสิบ่ท่อง
มันแบบว่าไม่บางคำอ่ะมันมันสีกระเดิงอ่ะ มันมันไม่ค่อยถืออ่ะมันแบบว่า
สี่กระเดิงพูดว่าอย่าง
กระเดิงอ่ะแบบ มันเป็ดอ่ะมันเป็ด
สี่เกิงเกิงเดิงบอก
มันเป็ดอ่ะ
เกิงเดิงหรือกระเดิงกระเดิงบ่เคยได้ยิน
หรอ
เกิงเดิงหรือเปล่า ถ้ากระเดิงไม่มีไม่มีแต่กระเลิง
จำบะยังไม่รู้จักเลย
จำบะเดี๋ยวผมพูดนะจำบะแปลว่าอะไร
อ่ะทุกคนพิมพ์มาว่าจำบะ
ผมเพิ่งได้เมื่อเช้าคำจากแม่แม่เบส
หนูบอกว่าจำบะอร่อยมากบิ๊กไม่รู้จักจำบะจำบะแปลว่าอะไร
จำบะคืออย่าง จำบะแปลว่าอย่าง
น้ำแข็งใสเห็นปะ หูอีสานปลอมเธออะจำบะก็ไม่รู้จัก
หรอ
แม่เนี่ยเห็นปะน้ำแข็งใสเต็มเลย
เพิ่งรู้จักคำนี้จากแม่เบส
เขาไม่รู้หนูบอกว่าเฮ้ยขอนแก่นมีร้านหนึ่งจำบะอร่อยนางไม่รู้จักจำบะ
จำบะบูจากอีหลี
จำบะ อยู่ขอนแก่น
แม่เจ้าอะถ้าใครบอกว่าจำบะเขาแล้วจำบะไม่อยู่ครับ
น้ำแข็งใสเห็นป้าเขารู้กันหมด
โอ
อี้สานปลอม เธออีสานปลอม
อุดรนะเราอุดรนะ จริงเหรอพี่ดอกพี่ดอกมีคนมีคนไม่รู้จักไหมจำบะ
เขารู้จักกันหมดไหมเขาจะพิมพ์เหรอ
อ่านอ่านก่อนไม่รู้เหมือนกันก็มีนะเธอนะ ไม่รู้เหมือนกันเห็นไหม
เอาเหรอคะ
เรื่องมีแต่ขอนแก่นรู้จักหรือเปล่าคำนี้
ไม่รู้อ่ะแต่หนูก็เรียกตั้งแต่เด็ก
จำบะนี่มาจากจังหวัดไหน
ขอนแก่นดิ
ตอนแม่เพื่อนว่าจำบะเราเอ้ยตกตกใจอย่างคือจำบะ
ก็ต้องขอนแก่นปะเพราะว่าจำบานี่จะเห็นในขอนแก่นอะ
เป็นครั้งแรกในชีวิต สวัสดีพี่เล็กด้วยนะครับพี่เล็กแบนโซ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็น แม่ใหญ่ แห่งโตเกียวมิวสิก
เพิ่งเคยได้ยินเพิ่งรู้เหมือนกัน
เอฟซี เออไข่ขอนแก่นก็ไม่รู้จำบะบ้านน้ำแข็งใส
คนขอนแก่นก็ไม่รู้อ้าว
คุณแม่เป็นคนพาพูดเลยคนแรกต้นเรื่องเลยว่าจำบาอย่าไปกินอย่าไปไอไปขอนแก่นต้องไปกินร้านนั้นร้านนี้นะนี่อาจำบานี่อร่อยฮะ
จำบะ
จำบา
จำบะ
อืม แต่นานเราก็กินน้ำดีเหมือนกันเนาะ
เออเดี๋ยวไปขอนแก่นไปกินอีกดีกว่า
กินอะไรนะ
จำบะ
จำบา โอ้ย
อยู่ตรงบึงอ่ะ
อุดรก็ไม่รู้ครับอ่างทองไปกินบ่อยเขาบอก
ริมบึงอ่ะอยู่ตรงคลองอ่ะ
จันทบุรีก็มีนะเขาบอก
พูดแล้วก็อยากไปขอนแก่นเลย
เห็นไหมล่ะ
อยากไปกินจ้ำบะ อยากบินไปแค่นั้นเลยอ่ะ
<laughs> ไปกินจำบะโอ้ยเนาะ
อยากบินไปเพื่อไปกินจ้ำบะอ่ะ
หอยกับบ่เคยได้ยิน เบี้ยคำสิงเข้าชมพะนะ
ก็นี่ไง
อ๋อ
เนี่ยโทรศัพท์ฉันดูอยู่
เจ็ดสิบเก้าบาท
มันเหมือนปังเย็นใช่ใช่
วันนี้ผม วันนี้ผมวันนี้ผมบอกตรงๆว่านี่แหละจริงๆจริงๆก็ไม่กล้าพูดหรอกจริงๆก็ให้เหมือนเดิมถ้าไม่ถ้าไม่พูดออกสื่อก็ให้เหมือนเดิมแต่ว่าคุณแม่มาพอดีก็อาซะ
แม่อยากเก็บหลักฐานไง
เออแม่ฉลาดนะ
แม่ฉลาดปะแม่บอกว่าพูดเลยพูดออกสื่อเลยที่คุยกับแม่เพราะแม่อยากเก็บหลักฐานไงว่าเธอจะแบ่งให้
พูดเลยพูดเลย แม่มาเยอะ แต่แม่ไม่ยอมออกกล้องนะ
แต่จะไม่ยอมออกกล้องกลัวไม่มีหลักฐานไงเอาไม่แน่นะวันหนึ่งขายได้เป็นแบบพันล้านอย่างเงี้ยเธออาจจะแบบลืม
อืม ไม่ลืมก็นี่ไงหลักฐาน
อ่ะตอนก็ตอนนี้มีหลักฐานแล้วไงแต่ถ้าไม่มีถ้าไม่ได้พูดอะลืมไหม
อืม ไม่ลืมไม่ลืม พาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศได้เลยพะนะนี่จะไปคอนเสิร์ตเดือนมีนาที่ยุโรปเยอรมัน
ปีหน้าเหรอ
ฝรั่งเศสใช่สวิตเซอร์แลนด์ บิ๊กเบียต้องพันล้านไม่ใช่ร้อยล้านนะบอก
สาธุค่ะ
ร้อยล้านสละโสดเขาบอกมี พันซะ
คนเราจะโสดไม่โสดมันต้องดูเงินในบัญชีด้วยเหรอ
พันล้านสละโสดอื
ถ้ามันมีเข้ามาแล้วมันดีนะคะ
ม
เราก็ต้องคบนะคะทุกคน
หืม หืม เอาใหม่เอาใหม่
ถ้ามันมีเข้ามาแล้วมันดีมันถูกใจอ่ะมันก็ต้องคบก่อน อะไรจะเกิดก็ค่อยให้มันเกิด
อืม
อย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเอง
อืม
มีไปเถอะ <laughs> มีไปเถอะความรักอ่ะ
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆอืม
จริง เราจะได้มีแรงทำงานอ่ะถูกปะถ้าเธอมีความรักเธอก็จะมีแรงตื่นมาทำงานเวลาอยากได้กำลังใจมันก็จะมีคนแบบ
อืมอืม จริงเหรอ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานปกติ
สู้ๆนะ เหนื่อยไหมคะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออ
ถูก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 เขาบอก
ใช่ไหมดีกว่าอยู่คนเดียวใช่ไหม
อืม อยู่ดีๆก็หา
เพราะฉะนั้นถ้าเจอใครก็คบไปก่อน อนาคตค่อยว่ากัน
อืม
อย่าแบบว่า ขอหาเงินก่อนขอนู่นขอนี่ก่อน เดี๋ยวอนาคตเราจะไม่เจอแล้วเด้อ อย่าไปคิดว่าในอนาคตจะมีเด้อ บางทีคนไม่เจอก็มีนะ <laughs> ไม่เห็นด้วยเหรอ เห็นด้วยกับฉันสิ
กำลังพิจารณาตัวเองอยู่ว่ากำลังกำลังเข้าใจสิ่งที่พูดอยู่ครับคิดอยู่
เข้าใจกับฉันสิ
พยายาม
ถูกใช่ไหมคบคบไปก่อน คิดเยอะ
จ้าผู้มีประสบการณ์
อืม
ขอคารวะรุ่นพี่ผมคารวะพี่นะครับ ผมประสบการณ์น้อย
อืมทำไปน้อย
น
อืม
น้อยถ้าแบบ
อะไร ไม่เอาแฟนเนี่ยเอาคนคุย ก็ต้องเคยคุยกับคนอื่นมาบ้างแหละ
กะสิ คุยผู้ใดล่ะ จักสิคุยน้ำไผ่ บ่น่ากูรู้เรื่อง
บ้าในชีวิตไม่เคยคุยกับใครเลยเหรอ
ต่อก่อนหน้านี้เหรอ
เออ
คุยแต่ไม่ได้คุยแบบ
คนคุยอะเข้าใจไหมคนคุยแบบ good morning good night อย่างเงี้ย
คน บ่เคยพอยักเสือจังสีนะอยากพออยากเขียนอยู่
ใช่เหรอ
อืม
ทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหนคิดถึงนะอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
ถ้าไม่นับเป็นแฟนใช่ไหมไม่มีเขาจะมาคิดถึงนะเนี่ยมี เอฟ ซี แฟนคลับ
คนคุยไง
ใครจะมาคิดถึงนะอยู่นี่
บ้าเธอไม่เคยมีคนคุยเหรอ
บรูภาษาอีสานเป็นบ่าวก็ได้เมียรถแม่ เป็นบ่าวหน่อยก็ได้เมียรถ บ่ได้มีแฟนมีเพื่อน
โอ๊
นับขัดจักเถื่อเด้อ
ย
เป็นบ่าวหน่อยก็ได้เมียรถ
สมัยนี้มันต้องมีคนคุยเว้ย แค่คุยแต่ไม่ต้องคบ
อ่าสุมันเธอมันเป็นแบบคน <coughs> ทันสมัยแล้วฉันคนสมัยก่อนเนาะ <coughs> ก็ เป็นหนุ่มมาก็ไม่ได้มีแฟนก็มีแฟนก็เป็นเมียแล้วก็ bye bye เลยนะแม่เหนือบ่
ไม่ใช่แต่สมัยนี้มันต้องมีคนคุย คนคุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็คุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็คุยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
เออสมัยเนี้ยเข้าใจอยู่ เดี๋ยว
แล้วก็ใครที่ใช่ก็ค่อยเป็นแฟน เป็นแฟนแล้วก็เลิกอย่างเงี้ย
อืม อืม หมายถึงว่าโอเคก็เดี๋ยวจะเรียนรู้ไปแต่ว่ามันก็ธรรมดาไม่ได้รู้สึกรู้สึกว่าต้องมีใครคุยหรืออะไร
เออ
บ่ได้มี แต่ เป็นภาษาอีสาน เป็นบ้าวอะไรเมียรวดบ่ได้ไปขอผู้ใดทั้งสิ้น
มึงเหมือนคนสมัยก่อนเลยอะ อันนี้คืออะไร
อ๋อ
ร้องไห้ตัดพ้อที่ไม่มีคนคุย
แต่พอ ใช่เรามัน เรามันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วคนก็กลับเพื่อหมื่นละจากหกพัน
มีอยู่แล้วหรือเปล่า
โอ
ทำเป็นไม่มี
้ย ปานเจ้าของบอมี่
อะไร
อืม
ทำไมมาที่ฉันล่ะฉันไม่มี
ช้ำนี่เปิดออกมาได้เลยเปิดได้ดูเลยนี่โทรศัพท์ไม่มี
เธอก็เปิดไปสิแล้วทำไมต้องเปิด
เอา บอมี่หมายว่าถ้าเกิดเทียมว่ามีเนี่ยเปิดได้เลยในเฟซในนั้นไม่มี
อ่ะไหนเปิดดิอ่ะกล้าเปิดปะล่ะ อ่ะเห็นปะ ทำเป็นพูด
เอ้า สิไปเปิดได้ไหนเนาะ
อ่ะเห็นปะทำเป็นพูดเดี๋ยวก็ไม่เปิด
ถ้าเปิดไปเจอ
อ่ะเห็นปะอ่ะเปิดให้ฉันดูคนเดียวอ่ะไม่ต้องให้คนอื่นดู
มันบ่มีม
อ่ะเห็นปะยังไม่กล้าเปิดเลยแล้วทำเป็นพูด
ันบ่มี บ่เปิดไปมันก็บ่มี
พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
โทษ เปิดไปมันก็บ่มี อีหลี
พูดไปนั่นไปนี่แล้วก็ไม่เปิด
เปิดเป็นอันตราย
นะ
คนข้างๆไง
อะไรอ่ะ
<laughs> คนข้างๆไงเต็มไปหมด โอ้ย
เบสเปิดทางให้แล้วจ้า ไม่ได้เปิดทางอยากให้เปิดให้ดูอยากเผือก
เปิดเจอเบส
หนูขี้เผือก
บอเปิดกับโซ่ให้เบิ่งตลอด
อะไร
มาดูหน้าเขาติดกัน อิปิติโซอิปิติโซเขาว่า
อะไรสวดมนต์ทำไมอ่ะ
เขาอ่านตามนี่ไง เปิดมาเป็นรูปตรงบี เปิดมามันจะเป็น